บรรยากาศดีมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ถึงที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
นี่อยู่ใกล้ๆเขาชีจันเนี่ยเรียกว่า อ่า สวนองุ่น
อ๋อสวนองุ่น
สวนองุ่นค่ะ
โอ้โห
สวนองุ่น Silver Lake
ถึงแล้วนะคะ สวนองุ่น
Silver Lake Silver
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆเลยค่ะ โอ้โห
รูปเดียว
ทั้งถ่ายคลิปทั้งถ่ายรูปไปด้วยนะคะ
อ่า ได้แล้ว
นี่ก็พากันท่องเที่ยวนะคะ ตามการนักธุรกิจออนไลน์ของเรานะคะ ตอนนี้มาหลายท่านมากนะคะ มาสิบกว่าทีมนะคะ ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะคะ นี่นะคะ ใครนะคะ อยากจะมาร่วมทีมกับพวกเรานะคะ การตลาดออนไลน์ มีผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะ นี่คือโค้ชพี่ไดมอนด์ของเรานะคะ ท่านก็พาทีมงานของท่านมายี่สิบกว่าคันรถนะคะ แต่ว่าแยกย้ายกันท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวนัดไปเจอกันข้างบนนะคะ มีร้านกาแฟร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีดอกไม้สวยงามมาก
วันนี้มาเที่ยวกันเยอะเลยใช่ไหม
มายี่สิบกว่าคันเลยค่ะ แยกย้ายกันนะคะ ให้ทุกคนไปทำคลิปกัน โอ้โห วันนี้ได้คลิปเยอะมากเลย
มาเป็นหมู่คณะอยู่บนสวงสวรรค์เลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นผู้ทำดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะสาวๆ อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห น่ารักจังเลย เนี่ยนะ หน้าตาสวยมากเลยนะคะทำดอกไม้
อยู่มาจากไหน มิงกะลาบา
<laughs>
มิงกะลาบา
เออเมงลาวา เออพม่า
ตอนนี้ทีมงานขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะโค้ชพี่ไดมอนด์คะเดี๋ยวเรา
เหรอ
อ๋อโอเค
ตามกันไป
โอเค
ขึ้นข้างบนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่า
เขารอโค้ชมาดามบี
ไม่
ใช่ใช่รอรอ
กับโค้ชพี่กบอยู่ข้างบน
เขาบอกข้างบนสวยกว่าข้างล่าง
เราก่อน ใช่ใช่ค่ะ เราต้องรีบขึ้นไป โอเคค่ะ เดี๋ยววีขออนุญาตไปทำโอกาสของวีก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามคลิปตอนต่อไปนะคะ จะถ่ายทอดสดคลิปสวยๆให้ทุกท่านได้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ